ลิซ่า BLACKPINK อัปเดต IG ล่าสุด ตอกย้ำความปังเวิลด์ทัวร์ Deadline in Jakarta หลังจากสร้างปรากฏการณ์ความมันและตราตรึงใจให้กับเหล่าแฟนชาวอินโดนีเซียในคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Deadline in Jakarta ล่าสุดค่ะน้องลิซ่าได้ออกมาโพสต์ภาพชุดใหญ่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อขอบคุณแฟนๆ และเก็บความทรงจำสุดพิเศษนี้ไว้ โดยน้องลิซ่าได้เผยเซตภาพสุดปัง เผยเบื้องหลังและพลังบนเวที โดยอัปโหลดภาพถ่ายหลายเซตที่แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท และพลังอันล้นเหลือบนเวทีตลอด สอง วันของการแสดงที่จาการ์ตา ซึ่งภาพส่วนใหญ่เป็นภาพที่น้องลิซ่ากำลังแสดงโซโล่สุดร้อนแรง รวมถึงภาพรวมกับสมาชิกวงที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข และนอกจากภาพบนเวทีที่มาในชุด costume สุดตระการตาแล้ว น้องลิซ่ายังได้เผยภาพเบื้องหลังที่แสดงให้เห็นถึงบรรยากาศสุดอบอุ่นกับทีมงาน และโมเมนต์สบายๆก่อนหรือหลังการแสดงทำให้แฟนๆ ได้ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น ซึ่งน้องลิซ่าได้โพสต์ข้อความขอบคุณจากใจถึง Blink อินโดนีเซีย โดยได้แนบแคปชั่นสุดน่ารักสั้นๆว่า ขอบคุณที่ช่วยเคลียร์ฝนให้พวกเราจาการ์ตา มันเป็นสิ่งพิเศษมาก ซึ่งทันทีที่โพสต์ชุดดังกล่าว ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ กระแสตอบรับจากแฟนๆทั่วโลกก็พุ่งสูงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะจาก Blink อินโดนีเซียที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยความซาบซึ้งใจ และคิดถึงโมเมนต์บนเวที ซึ่งยอดกดไลค์ของโพสต์ชุดนี้ก็พุ่งทะลุ สาม ล้านไลค์ และก็มีคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงพลังและอิทธิพลของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินระดับโลกค่ะ โดยแฟนๆ ได้แสดงความรู้สึกผ่านคอมเมนต์นับหมื่น ซึ่งส่วนใหญ่กล่าวถึงความสวยงามของภาพ รวมถึงความประทับใจต่อการแสดงของน้องลิซ่าที่จาการ์ตา ซึ่งหลายคนระบุว่าภาพเหล่านี้ช่วยเติมเต็มความรู้สึกหลังจบคอนเสิร์ตได้เป็นอย่างดี และนี่คือของขวัญล้ำค่าจากควีนลิซ่า ซึ่งการอัปเดตโพสต์ในครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของน้องลิซ่าและ BLACKPINK ในฐานะเกิร์ลกรุ๊ปที่ทรงพลัง และมีอิทธิพลระดับโลก และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า BLACKPINK World Tour Deadline ยังคงสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับคอนเสิร์ต K-pop อย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ